โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูการดูปาล์มกันนะครับ ปาล์มกากปาล์มน้ำมันนะครับ เป็นผลพลอยได้มาจากโรงงานสกัดน้ำมันนะครับ มีแบ่งออกเป็นสองชนิดคือกากปาล์มผลนะครับ แล้วก็กากเมล็ดปาล์มนะครับ กากปาล์มผลนะครับ กากปาล์มผลนะครับ เป็นผลพลอยได้จากการนำปาล์มทั้งผลมาสกัดมาสกัดน้ำมันนะครับ มีโปรตีน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กากเมล็ดปาล์มนะครับ กากเมล็ดปาล์มคือการนำเมล็ดเมล็ดปาล์มกับเนื้อข้างในนะครับ มาสกัดมาสกัดเป็นน้ำมันนะครับ มีโปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปาล์มเนื้อในเขาเรียกกันในเขาเรียกกันในในภาษาในภาษาการทำอาหารวัวคือกากปาล์มเนื้อในกับปาล์มรวมนะครับ อันนี้เรามาดูเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าปาล์มรวมกับปาล์มเนื้อในมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ปาล์มปาล์มเนื้อในมีโปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมผมลืมบอกไป นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือกากปาล์มเนื้อในนะครับ และนี่คือกากปาล์มรวมนะครับ คือเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าเห็นไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับ กากปาล์มรวมเนี่ยคือมันจะมีกลิ่นหืนกลิ่นหืนแล้วก็กลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นแบบกลิ่นไม่หอมครับ มันจะมีใยเหมือนใยไปกะลามะพร้าวครับใยเหมือนใยมะพร้าวเลยครับ มันมีโปรตีนแค่เจ็ดไม่เหมาะสำหรับการนำมาใช้ในการทำอาหารวัวนะครับ แต่ก็เอามาทำได้ครับ แต่ก็มันจะเหม็นมันจะพาให้วัวไม่กินอาหารนะครับ นี่เรามาดูตัวนี้ดีกว่าที่น่าใช้คือกากปาล์มเนื้อในนะครับ กากปาล์มเนื้อในมีโปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับการนำมาทำอาหารสัตว์อย่างยิ่ง คือโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นหอมกลิ่นหอมกว่ากว่าปาล์มรวมเยอะกลิ่นหอมเหมือนเหมือนเหมือนเมี่ยงเมี่ยงมะพร้าวอะไรประมาณนี้เลยครับจะมีลักษณะเป็นมันมีจะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ ระหว่างปาล์มสองตัวนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ท่านเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ผมสามารถอยู่ทองขอขอบคุณครับ